กลุ่มตรีเพชรโดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด เปิดฉากรุกตลาดต้อนรับปีมังกร ส่งปิกอัพสปอร์ตดีไซน์ใหม่ อีซูซุ X-Series แรงทะลุเวิร์สปิกอัพสปอร์ตดีไซน์ใหม่ ที่แสดงออกซึ่งพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ของคน gen ใหม่ ทั้งในรุ่น Speed ปิกอัพสปอร์ตแนว street race และรุ่น Hi-Lander ปิกอัพสปอร์ตยกสูง ที่จะช่วยเติมเต็มความสนุกของจินตนาการสู่โลกแห่งความจริง แต่งเติมความเท่ให้สุดด้วยดีไซน์เอกลักษณ์เฉพาะตัวสไตล์ X พร้อมใหม่ชุดแต่ง ดี เอ็กซ์ Package เพิ่มอารมณ์สปอร์ตและความสนุกเร้าใจ ขุมพลังเครื่องยนต์ Isuzu หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power แรงเต็มสมรรถนะ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที มั่นใจทั้งระบบความปลอดภัยและความบันเทิงสมบูรณ์แบบในสไตล์ Isuzu
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดกับรถปิกอัพรุ่นใหม่ อีซูซุ X-Series นะคะ X-Series รุ่นใหม่มีทั้งหมดกี่รุ่น กี่สีและราคาจำหน่ายเท่าไหร่คะ
はい、えーと、今回のニュー X シリーズはですね、よんモデル、それで色はですね、えー、黒と白のふたつをご用意させていただいております。えー、まず、えー、スポーツの、えーえー、にモデル、えー、そのツードア、フォードアタイプ、えー、それと Hi-Lander の、えー、ツードア、フォードアタイプ、えー、このふたつのモデルを用意させていただいております。で、えー、価格はですね、ななじゅうよんまんはっせんバーツから、えー、ひゃくまん、えー、ひゃくにまんよんせんバーツのレンジで発売をさせていただきます。えー、それとですね、えー、皆さんにお届けするのはですね、にがつのみっかから、えー、全国各地のショールームで、えー、販売を開始しますので、ぜひよろしくお願いいたします。
ท่านประธานตอบว่า อีซูซุ X-Series รุ่นใหม่มีให้เลือกทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันค่ะ รุ่น Speed สอง ประตูและ สี่ ประตู และรุ่น Hi-Lander สอง ประตูและ สี่ ประตู มี สอง สีคือสีดำและสีขาว ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ถึง หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ท่านผู้ชมสามารถสัมผัส X-Series รุ่นใหม่ได้ที่โชว์รูมอีซูซุทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะคะ เรียนเชิญทุกท่านค่ะ